จริง
แล้วกูมาทำมันทอดเอามาแตงมาให้เท่าไหร่ถุงหนึ่ง
หกโมงกว่ากี่ว่าใส่ซองก็เลยแบบแบ่งอีว่าทงหนึ่งอีนอนทงหนึ่งเพราะว่าอีนอนก็เมื่ออยู่น้ำยาเลย ถ้าจะบ่หายพอบ่คือ
มันอยู่นี่หยามันอยู่นี่นี่มือนี่นะ ตัดหยาไม่งัวอยู่นี่
เอาว่ากลับเมื่ออยู่น้ำยาเมื่อเอาเอาลูกชายให้ติดยาจังสิลงเทพ สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้อง
ปั่นกันกินแล้วได้ผู้ละทงสองทงกระอย่างมันแล้วกูก็กูก็เอามือให้ยานำ
ร้อย ใช้หมักแตงน่ะอีเมเอามาให้จ้ะแหละ กูเบลงไปเอา
กูเอามือให้ยานำ
เอาเงินนี่
เงินค่าประกันภัยนะเออสิเอาไปใส่หนีเขาเลยเฮ้ย
เอาประกันภัย
ค่าประกันภัยเจ้าเนาะ
ประกาศผ่าประกันภัยอีต่วน
เหมือนกับประกันภัยแล้วเฮ้ยกูไปเกี่ยวเขามากูก็ได้
ประกันชีวิตล่าสุดพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อทุกคนอ่ะเอาใหม่เอามันบ่เห็น
สบายดีพี่น้อง
ไปเกี่ยวเขามา
เฮ้
สบายดีพี่น้อง
ไปเกี่ยวเขามาแล้วก็ได้แล้วได้มาใส่
อันนี้ค่ะเจต่วนยืมเงินรวม
แม่นบ่ไปหาซิปนะ
อืม
ค่ะประกันภัยบาแสนได้เหมือนบาหาสิบ
บ่ยันเป็นใบเศร้าพัน
บ่ไปเช้าไฟ ไปเกี่ยวเขาบาบอยเพิ่นก็ให้สองร้อยเช้า
ขึ้นจังโมงเฮ้ย
สี่โมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่งมันก็พาขึ้นมันแดด
อ๋อ อืมก็พอดีได้ อันนี้แปดสิบบาทพี่น้อง
อืม ได้หันกันมา
ก็พอดีไปใส่
ใส่
เรือไปบ่เฮ้ยมันบ่มีเงินใส่เป็นหนี้เป็นสิน
อ่ามัน
มือมืออื่นมันบ่จ้างอีบ่
เรียนแม่มีนจ้าง
มึงสิไปหน้าแม่อีมินบ่
บ่
คือบ่ไป
มันบ่ไหวมันแดดแห้งสิไปอันนั้นเฮ็ดบุญเขา
โอ้เออ แจกเขามาเอิญมึงเห็นยังกิน
ต้มกบอีดำหายสองโต
พอกแท็กซี่คล้องอยู่ต้องสิทุ่มหนึ่งเลยนี่หกโมงครึ่ง
อีร้อยนางตะโปผู้เดียวกูลงไป
คล้องกับคล้องหั่นแหละ คล้องกับคล้องหั่นแหละได้มาแล้วก็เลยแหว่ซะ
อัน
ต้มกบ
ต้มกบอีดำหาย
ปลาขอน้อยก็ยังอยู่แน่นหมอคือบ่แบกขึ้นไปเอา
นี่นะปลาดุกก็ยังสี่ห้าตัว
อืม สิป่นกบ
กินจนแนวบ่เป็นมีเลือดมียาง
พอดีแล้วกินกับหมะแกง
อืม
ป่นกับ
เพิ่นเอาให้อาลาสองหมาด
อืมมันมีจักหมากอะมันทงนะครับบ่ได้เบิ่ง
หา
อ๋อก็เหลือสาม
เขาได้เขาได้ยังเขาก็แบ่งมาให้กิน
อืมกันแน่นั่นแหละแบ่งกันกินนั่นแหละกันยังว่า
กิน
อยากเอาห้อยให้อยู่ครับบ่เอา ห้อยอันเชอรี่
กูว่าสิแวมึงเศร้านี่กูได้ห้อยลงมาอีกได้
โอ้บ่คือบ่เอาให้เพียบ่คือบ่มาขาย
บ้าบ่บ่ได้เห็นภายกูก็บ่ได้แหว่แหล้ว
อัน
ค่อยไป
และแถวนอนเบิ่งคลิป
ค่อยไปแต่เจ็ดโมงพูน
อย่าบอกเอาไปปล่อยอีกนะจู
บ่ <laughs> กูขังอยู่เนี่ย
หัว มีแต่เอาไปปล่อยเอาไปปล่อย
เอาอันนั้น
กูปล่อยเอ้ยเกือบครึ่งก่อนสร้างมือกูปล่อยมือนะ
ต้มเลยกินเลย
กูเอาเมื่อมือเช้ากูบักลาย
เอาอัน มึงบ่ได้เอาห้อยให้บักไข่บ่ซะ
<coughs> หายตอนไหนมันแรงๆนี่นะ
อืม
หายได้กูขึ้นปักสอง
แม่ทัแท็กแหละนิสัยอีแค่ว่าแม่ทัแท็กว่าสิเอาห้อยให้เจ้าคือได้แต่บักแตง
หัวมันก็ลืมเลยมาไข่ขึ้นกินข้าวเที่ยงอยู่พุ่นกูก็ได้แต่บักแตงให้มันสามถุง ก็จังอ้าวเฮ้ยไอ้ร้อยเอาขึ้นไปส่งก็มันสิกินมาเอิญก็ได้
มื้อมึงจึงถือมาให้ต้มนี่
หน่วยง่ายๆนะต้มอยู่
คันได้มาคันกูบ่ลืมเด้อ ใหญ่อยู่ พอกินอยู่
มันน้อยนะมันกิน
มึงบ่ได้ขึ้น
แซ่บได้หอยเด้อ
มึงบ่ได้ขึ้นเฮือนกันบ่
จังว่าคันกูบ่ได้ขึ้นพอห้ามขึ้น
เฮ็ดเวียกซอยเขา
งานศพกูก็ยังบ่ได้ขึ้นพอกแท็กขึ้นกูก็เผางัว ของแนวเดินของเฮียนกับบ่ได้เอาเขาเนาะมันค่าลูกศิษย์ ป้าในเดินนั่นแหละหัวก็บ่ดีอย่ามันออกมา
วันเสาร์วันอาทิตย์
กันถือเสาร์อาทิตย์ใกล้อยู่ ขึ้นผู้หนึ่งแล้วก็แล้วแหละ ไปยังเบิดโขดเบิดเสือแท้
เอากูว่าคือบ่เห็นอีทอนลงมาไปใส่น้องนี่ บอกว่าไอ้ชาสายแดกไปใส่เนาะ
<laughs>
บ่
เอาเห็ดกินให้เขา คิดว่าบ่ใครสิอยู่กินแล้วเมียมาโทรเอาขึ้นไปกินข้าวอยู่พุ่น
สายแดกมันไปใส่เนาะมันคือบ่มาแดกเรามื้อนี้เนาะ
<laughs>
มันไปเวียกมันบ่จักอีแค่อีเฮ็ดว่ะแต่ว่ามันไปเวียกมันสงสัยมาแล้ว
แล้วก็กินข้าวเที่ยงแล้วกูก็ไป ซื้อของให้ยายแปรอยู่ปากซอง
กองหยัง
เป็นบักเล่นบักนาวบักพริกปลาทู อืม ซื้อมาส่งให้เพิ่นฮะทำมือปืดตาผัวอีซีเฮ้ยไปเกี่ยวข้าวเครื่องมือ <laughs> ย่างมา
เกี่ยวกับเอาไป
เกี่ยวข้าวอีชุย
คือเป็นนี่นะ
ไปสั่งตำนานไว้เจ็บท้อง มันบ่ได้ซีเลยเจ็บท้องลงแดง
อืม อืม
เออ
เอานางเขาก็ได้ครึ่งมื้อ หน้าอีชุยนี่
เป็นหยัง
เออบ่ได้ครึ่งมื้อซ้ำลงไปเกี่ยวยามเช้า
เป็นหยัง
แล้วก็ มันเป็นวิ่งเด้มันอยากเป็นลมแล้วก็เอาเอาเข้ามาในกกอันนั้นเด้มาเข้าในกกกระเดาน่ะ
มันแดด โอ
เห็นนี่ได้มันบ่เช้าแล้วก็อีชุยมือส่ง
้ มันแดด
มันแดดกระดอกกระเดี่ยเนาะ
มันแดดเกิน
มันแดดมันแดด คันกูนะกูอย่าเป็นลมค่าเลย
อ่า
คนมีโรคนะ
อีดำ
ไปเฮ็ดแบบนั้นนะ
อันลงไปหอดอันหน้าหายาวเด้แคมหน้าอีดำน่ะ อีดำก็อยากสอก
อืม
ย่างเขาห่มคามผูก
อืม
ตอนแรกน่ะมันอยากตายแฮง
คันคือกูมีโรคไปในแห่งสิเต็กนี่นะไปเฮ็ดบ่ได้ดอก สิได้ไปมุกดาหารด่วนอีกแล้ว
มันอยากตายแฮง โอ้ยคันกูมีนะ กูบ่ไปซ้ำบ่มีจักกี่แบบติดหนี้มึงกูก็เลยไปความแดดน่ะจนเหงาตาย
ว้าย อืม
จนสั่นหยอกๆมันก็ฮู้จักความอยู่ได้มันก็พาขึ้นได้เว้นได้สิบเอ็ดโมงครึ่งมันก็พาขึ้นมันแดด
แดด อ่ะ อ่ะ
สี่โมงครึ่งมันก็พาขึ้นมันแดดแฮง
เขาเจ้าเฮ็ดหยังเกาะ
แปลงรถดูดเด้
อ๋อ
มันก็บ่ได้พาขึ้นช่วยดอก
ห่วยถ้ามันบ่แดดมันผัดเกี่ยวบ่ได้เนาะไอ้วัน ไผก็ต้องการแดด
มันแดดมันบ่ไหวเด้มันละ
ลุงแบ่น่ะบ่ฮอดสิบเอ็ดโมงตวน
เฮ้ย
อือฮึ
ขึ้น
เฒ่านี่ก็ลงได้เฒ่า
ใช่ เท่าไหร่
หอมเฉพาะจะเห็นเราเลี้ยงงัว
ไผเดี๋ยวนี้
เจ้าพ่อเขาบ่เห็นเราเลี้ยงงูอ่ะ
มันติอันเดี๋ยวไผว่าว่าเป็นตุ่มป่ะ
อ่ะปนปนสิเบิ่งอัน
อันนั้นมัน
ตุ่มมาละ
สภาพอากาศ
ตุ่มนะละพันแต่ได้มาได้ตุ่มเลย
เจ้ต่วนสิเฮ็ดกิน หมอยังในตัวไหนเนี่ยเฮ้ย
หมออันนี้ป๋า
อืมอีติ๊กใหญ่แหละ
อันนี้แล้วเอาแม่มันตายปลานะ
อ
เอามาเลี้ยงเอา
ืม
เอามาเลี้ยงเอากันใหญ่เฉย
โอ้ย ปลาดุกกำพร้าจากโตนะ
อันนั้นอีดำกบไหช่องโจร
อืม
ตัวนี้
พี่ขอดังกู
เจ้าคือบ่ป่นจากพริกดิบนะเฮ้ย
อีดำ บ่บ่บ่มันบ่เผ็ดจักดิ
อ่าบักพริกดิบมันป่นแสบเด้อใส่กบเลย
มันบ่เผ็ดจักดิซื่อๆอยู่
น่าใส่มันสิเฮ็ดแนวใด
ก็หอมแต่ว่าเนาะ
กบจากโตก่อนนะ
สอง
ท้องก็ตัวใหญ่เลยกบ
ว่าได้แก่เสือมันน่ะ
แค่ซื้อ
อ่าอีกแล้ว กูเห็นตั้งแต่เฮือนอีบ้าเฮือนยายแปรมาเห็นมึงอีแหละ
กูบ่กินได้กูขี้เดียจ
อ้ายป่นกบแก่เสือ
มีแต่ อันพวกบ่พวกบ่กินหนังนี่มีแต่พวกงามๆ
<laughs>
อันนี้
มีแต่พวกงามๆเอ้
เบิ่งสภาพตัวเองโลด
ย มึงคือบ่ไปถอดผักบัวมาป่นใส่ตวน
เอามาเลยเฮ้ย
บ่แล้ว
ไปไหม
ไปใส่แต่หอมเปย์โอ้ผักบัวจะคองมีแบบบ่เป็นอันนั้น
เอาบ่ใช่บ่ สิไปหานะ
บิดเอา บิดเอามาจากหอมใส่แต่หอมเปย์มันก็บ่หอมเลยเว้ย
โอ้ฟังหอมเปอีดำนะงามแท้ๆ
อื ม
<coughs> โอ้ยหมดพริก
โพดไปอีฟังหอมเปอีดำงามเนาะ
เจต่วนสู่ชีวิตพี่น้องเอ้ย นางอยากตายแห้งใครแล้วบ่บ่เป็นลมนะเฮ้ย
โอ้ย
คันกูนะแท้
อันขนาดอีดำมึงว่ามึงเคยจมพวกมันทนทาน
ขนาด
สั่นหยอกๆมันว่ะ
ขนาดอีดำว่าทนทานนะเนาะ
อือเฮายังว่านะ เฮายังว่าเฮาบ่ทนแต่ได้มาอีดำมันเคยจมบ่
คันกูน่ะแท้
จึงโอ้ย
แต่ว่าบ่ค่อยไปทางใดละเดียวนี่เวียกเฮือนเจ้าของก็ยังบ่ได้ค่อยเฮ็ดเลย
จังว่าบ่มีหยัง
คันเฮ็ดมันเมื่อยพี่น้องเมื่อยแล้วสั่นวับๆๆเข้าโลด
ว่าบ่มีไผพอกีบก็บ่มีไผมาทานกูนี่บ่กูว่า
อ่ายายแปรก็ได้ สามพัน กว่าบาทวานนี่แล้วผัวไปซื้อสายไฟเลยเขาสิต่อไฟลงเถียง
อืม ไม่ถูกที่มันนะ อยู่งอนๆงี้
บุญได้บุญกับบุญบุญมันแข่ง
แข่งยังแข่งได้บ่เห็นบ่เขาว่า
แข่งยังมันแข่งได้นะแข่งบุญวาสนามันแข่งบ่ได้
อืม
ถูกกระสูไปอะไรได้สนะ สิคดก็บ่คดโอ้ย อาหารแลงโอ้ยลูกลูกก็พ่อข้องข่อยแล้ว
อืม
พู้นแหล้วเมียเมื่อเพิ่นจังได้กินข้าวแลงข้าวเช้ากันท่าอยู่หั่นแหละ
นั่งไปโปะอยู่แล้ว
เออ หักลูกนะลังเธอลังเธอน่ะมันต้มมาม่า กินก่อนแม่อืม แม่ก็ไปแหละ
เขายังว่าถูกเขายังมีผู้ช่วยได้เลยได้ยายเป
แม่นอยู่
กูบัดเฮิงๆจนเบิดชีวิตเบิด
อืม เมื่อวานในลองใจลูกเคยว่าเฮ้ยเอาเงินให้ร้อยหนึ่ง ไปเบิดคืนสอดแจ้งได้กบมาต้ม เออลองใจว่ามันสิกินอ๋อโกยายแปรจะขึ้นไปลองใจลูกเคยให้เงินไปมันก็กินแล้วเนาะ อืมกินมาเจ็บท้องมานี่ไปเฮ็ดงานได้ครึ่งมื้อ
แบบแบบมันบ่ได้กินแต่เฮิงเด้
อืม
บุ
เพิ่นลงแดงมันบ่เฮ้ย
อืมเมียมันบ่ให้เงินให้ทำ
เลิกยาก อืม
สันดานมันขึ้นกับสันดาน
เออเป็นกับคันสันดานนำ
รอดตายไปแล้วเลยเนาะ
เฮาสิถามเจ้าจะเคยกินอยู่ไหมวัน
กินนะ
ฮะ
กิน
ไปลากไก่ไม่ใหญ่ไปขายให้ก็บอกแค่นั้นน่ะ ไปกระลาบเลย
เจ้าเคยกินมาเตวัน
กินเลย
มัน
เออติดอยู่บ่
บนแล้วเคยกินได้เสื้อเมาแล้วก็มันเมาหรือหมูพาเห็ดแล้วก็เห็ด
กินเลยมันหักแตกหักแตกมันจะตายเด้เพิ่น
ตายหัน
อาลีเจ้ย
ละลาบอืมเขาจะเลยติดเลย
แล้วกินเธอเดียวฮะ
เออทีเดียวหั่นแหละ มันอันนั้นเมาเหล้าแน่เขากับโก้
พอ คนเข่าสีขาวแล้วละคนเข่าเข่าบ้า
สีเขาอยู่ในหน้าหันเด้อยู่ในหน้าหันเด้
น้าชายนั่น
อืมมึงดูพี่น้องความขวง
ครับ
พ่อใหญ่ก็นั่งซ่อมลูกเคย
อืม
กับหลาน
เอา
เพิ่นบาปเฮ้ย
อืม พ่อใหญ่
ไปหลักไก่ไม่ใหญ่
นั่งใส่ซ่อมลูกเคยกับหลาน
ใส่ ไก่บ่แพ้
แต่ประเภทยัง พ่อใหญ่ก็นั่งอยู่ในและในขณะนั้นแหละ แม่ใหญ่ก็สิจับเกลือไก่แล้วพ่อใหญ่ซ่อมเลยคิดว่าเสียแล้วแหละไก่เราพ่อใหญ่ครับบอกว่าซ่อมแล้วเฮ้ยซ่อมเขาเกิดขับรถน่ะ
อืม อืม
แม่ใหญ่แล้วไปเกลือไก่ เนี่ยพ่อมึงไก่ผูกูไปใส่เราอ่ะอืม ว่าเขาเอาไปแตกแล้วเด้เด้น่ะสองคนเพิ่นน่ะละ
<laughs>
อืมพูดว่าคบกันแต่แต่แต่เรา
พอแทนพี่น้องเอ้ย
มึง ไม่ใหญ่ว่ะอืม เพิ่นก็เอาไปจอดเห็ดในกกระโดนนั่นเอง
ตัวกระโดดใหญ่นะ
เออได้แล้ว
อืมโอ้
อยู่ในกลางทางเลยแล้วจอดรถกัน ผ่านในกลางทาง
โอ
มันอ้อกมาบ้านนี้เกข่าวแค่น้ำแล้วออกมา หักหลังหักไรพี่ไอ้มึงน่ะ
เพิ่นเมาธาตุเพิ่นบ่หับ
มา เมทานมันบ่หับเต
คันแม่นติดเลยแหละติด
อืม
บ่บ่ติดดอกนั่นละเทื่อแต่ว่าอันนั้นนะ
อืม อยากลองบ่เลยจังใด
อันไหน
เจ้าน่ะ
โอ
หรือหรือว่าเขา
้ย
อันนั้น
น้อยค่อยน้อยเดียวนึงค่อยหูบเดียวนึง
เพิ่นละลาบเลย
อืม
อืม
อันข้างเดียวในชีวิตละลาบเลย
อืม
ลาบตัวเนาะ
บ่เฮ็ดเลยเท่าเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็บ่ติดดอก
ลาบเลย
แต่ยายแปรกันผัวยายแปรกันยังทั้งหนบทั้งกะบ่เฮ็ดบ่โง่เข้าไปเพิ่นว่า
ถ้าคิดได้ก็ดีคือกัน
คันคิดได้ก็ดีพี่อ้ายเอ้ยว่า
อืม
เราเรา
กะบุญยายแปรว่ะ
เราก็อันน่ะบ่เรา
โอ้ยกินจนกรอบ
บ่แล้ว เราก็สิ ยาได้บ่
อย่าได้ เบิ่งเฮาเฮาเฮาก็เบิ่งออกเนาะ เฮาเที่ยวไปกูมื้อกะ
ทักเจ็ด เจ็ดประมาณเจ็ดมื้อเจ็ดมื้อสิบมื้อ
เจ็ดมื้อสิบมื้อเฮ้ยละผักพื้นมีแต่นอน
มึงจะนอนอย่างเดียววะ
จาง
แล้วก็ไปหาหมอหั่นเด้
จาง
อืม
มันจางบัดนี้จางมันก็บ่อยากมันก็บ่อยากสูบดอก
อืม
อ้าวว่าเครื่องขี้เดียดงานเห็นบ่ปุติอ่ะ ขาดขี้โคขี้โคงน้ำลายแตกกันป้านันมาวะ น้ำลายแตกปดโปดเราหิวน่ะ
เออ
โอ้ยอยู่แถวเนาะอันอยู่แถวอัน
เมียนี่ ตักน้ำหวดนี่
อยู่แถวห้องน้ำนะ
ปด
อืม
เมียตักน้ำโหด
ความเราอยากหย่าเองเราน่ะใจเราน่ะ
เออ เออ
คันผู้ใจบ่เอานะผู้ใจ
เราอด
อืมอืม
ทุนนะว่าง่ายๆซะ
เราอด
อันปากมันเอาออกนะตัดออกเลย
อืม
ผู้ปากหัวมันก็ตัดออกเลยพี่น้องอืมเบิ่งแหน่ พูดนะ
บ่ได้ย่างใส่พุงกูบ่ได้กินเด้อ
มึง ว่าได้ต้มสนไม้สม
เออ
อืมว่ากูบ่กินเลยกูต้มสนไม้สม
ใส่ใส่พุงกูก็บ่กิน
เห็นว่ากูขี้ลายกะวะ อืม
อืม
ใส่พุงเอาออกหัวเอาออกหนังเอาออก
บ่กินหนัง แข็งคอ
ไปไปกูเมื่อก็ค่ำแล้วเฮ้ยยันพ่อกับลูกคอย
อืม อืม
ถากินข้าวเลยแล้ว
กะข้องมิดข้องมิดแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
ตอนกูบ่มีใส่ดอก แต่กูบ่ทันปิดคลิปแล้ว